ปมวัยเด็กหรือปัญหาทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงวัยเด็ก แต่ละปมอาจมีผลกระทบแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และสภาพแวดล้อมของแต่ละคน ตัวอย่างปมวัยเด็กและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น 1. ปมขาดความรักความอบอุ่น หรือขาดการยอมรับจากพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ผลกระทบคือขาดความมั่นใจในตัวเอง มีความรู้สึกว่าตนเองไม่คู่ควร หรือไม่ดีพอ มีปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และขาดความเชื่อมั่นในคู่รัก มักพยายามหาการยอมรับจากผู้อื่น และลืมหันกลับมารักตัวเอง 2. ปมถูกทอดทิ้งหรือถูกละเลยจากพ่อแม่ ผู้ปกครองหรือคนที่รัก ผลกระทบคือ มีความกลัวการถูกทอดทิ้ง มีความกลัวว่าจะถูกละเลยหรือถูกทอดทิ้งอีก อาจมีปัญหาในการไว้วางใจผู้อื่น และไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ สร้างกรอบป้องกันตนเอง ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ชิดมากเกินไป 3. ปมถูกตำหนิ กลัวถูกตำหนิ กลัวการถูกตำหนิเมื่อทำผิดพลาด ผลกระทบคือมีความกลัวว่าจะล้มเหลวหรือทำผิดพลาด มักพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตำหนิ ขาดความกล้าในการลองสิ่งใหม่ 4. ปมถูกเปรียบเทียบกับพี่น้องหรือเพื่อนและถูกเปรียบเทียบกับผู้อื่น ผลกระทบคือมีความรู้สึกว่าตนเองด้อยกว่าผู้อื่น ขาดความมั่นใจในการตัดสินใจ ขาดความมั่นใจในการกระทำของตนเอง การพยายามเกินตัว มักพยายามทำมากเกินไป เพื่อพิสูจน์ตนเอง 5. ปมถูกควบคุมหรือถูกบังคับให้ทำสิ่งต่างๆ โดยไม่มีเสรีภาพ ผลกระทบคือ การขาดความเป็นตัวของตัวเอง ขาดความสามารถในการตัดสินใจและการคิดเอง มีความต้องการที่จะหาความอิสระและเสรีภาพ อาจมีพฤติกรรมการต่อต้านและการไม่ยอมรับกฎระเบียบ 6. ปมถูกทำร้ายทางร่างกายหรือจิตใจ หรือถูกละเมิดทางเพศ ผลกระทบคือ มีความทรงจำและฝันร้ายที่เกี่ยวกับการถูกทำร้าย มีปัญหาเกี่ยวกับความวิตกกังวล หรือเป็นโรคซึมเศร้า มีปัญหาในการไว้วางใจและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง การเข้าใจปมวัยเด็กเหล่านี้ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ การได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยาหรือนักบำบัด สามารถเป็นวิธีที่ดีในการจัดการและปลดปมเหล่านี้ โค้ชดาเองหรือครูดา ก็มีประสบการณ์มามากกว่า 8 ปี ตั้งใจมาช่วยทุกคนเพื่อปลดปมวัยเด็ก เพื่อสร้างความมั่นใจ สร้างอนาคต และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในชีวิต มาร่วมเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองไปกับโค้ชดา เพื่ออนาคตที่ดีกว่ากันนะทุกคน
ปมวัยเด็กยังมีอีกมากนะคะ วันนี้ยกตัวอย่างไว้แค่นี้ก่อน ทุกคนคิดว่าการปลดปมวัยเด็กมีความจำเป็นหรือไม่ หากสนใจให้โค้ชดาช่วย สามารถติดต่อโค้ชดาได้นะคะ จะวางข้อมูลไว้ใน description ด้านล่างค่ะ